ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย2 52นาทีนะคะ อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ ตัวจริงไม่เป็นแบบนี้ เราจะเดินทางไปตลาดนัดบ้านแหลมเพื่อไปซื้อของบางอย่างที่ฉันบอกเลยว่าเพื่อนๆที่ออฟฟิศฉันเคยชิมกันแล้วชอบมาก คอยติดตามนะคะว่าจะเป็นอะไร และจะถึงกี่โมงจ้า
เริ่มต้นเดินทางที่พุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ตัดออกที่ถนนพระราม 2 เลี้ยวเข้าแยกคลองโคนเส้นทางลัดไปชะอำ ถึงแล้วจ้า ตลาดนัดหน้าอำเภอบ้านแหลม แต่ถึงกี่โมงเธอลืมดูเวลา มีอะไรน่าซื้อบ้าง ไปดูกันจ้า สายเนื้อปักหมุดหยุดที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ขายราคาถูกต้มเครื่องในก็แค่ 50 แถมมีเนื้อหวานเนื้อเค็มเนื้อฝอย แล้วก็มีแกงเนื้อชิ้นส่วนเนื้อสดที่ราคาย่อมเยาห่อหมกปลาอินทรีราคาดีแค่ครึ่งใบเขียว หอยใหญ่ให้จุก หอยทอดร้านนี้สองใบเขียวมีทอน นอกจากหอยจะดีน้ำจิ้มเขาก็เด็ดครบรสเลย ใครอยากช็อปของทะเลสดที่นี่เขาก็มีนะคะ แต่ว่าสู้ตลาดเช้าไม่ได้ แต่ก็มีให้เลือกอยู่ ลองดูปูนึ่งสิ ราคาดี มีแบบแกะแล้วด้วยนะ ตลาดนัดหน้าอำเภอบ้านแหลมมีทุกวันเสาร์ค่ะ ประมาณบ่าย3ถึง4โมงก็มาเดินช็อปกันได้แล้ว ใครจะไปเที่ยวชะอำหรือหาของฝากก่อนกลับจากเที่ยว เพิ่มจุดแวะช็อปที่นี่ได้เลย ของดีราคาถูก เอาจริงแกฉันถ่ายไม่หมดนะ แต่ว่าของสดของแห้ง พร้อมทาน ผักผลไม้มีหมดค่ะเธอยำไข่แมงดาทะลักร้านนี้นะ เด็ด นอกจากไข่จะเยอะแล้ว ความมันของไข่คือที่สุด ใครสายแกงใส่กับข้าว ร้านนี้เด็ดและแซ่บจ้ะปลาอินทรีทอดราคาดีและคุณพี่เขาทำเอง หอยหวานหอยสามรส หอยสด หอยนึ่ง มีหมด และนี่คือร้านน้ำตาลมะพร้าวที่พราวใจฉันที่สุดในตลาดนี้ทำไมกลิ่นหอม ปิดจบบทปัญหาน้ำตาลมะพร้าวเปรี้ยว ให้ข้อมูลลูกค้าอย่างจริงใจ ขนาดสูตรผสมน้ำตาลทรายฉันยังว้าวแล้วเธอ พี่กุ้งคะวันนี้ 13 โลค่ะ แวะกินข้าวที่เป็นหนึ่งซีฟู้ดฉันเคยทำคลิปไว้นะ ราคาไม่แพงด้วย ใครอยากตามมาเปิด Google Map เลยจ้า มีข้อมูลทั้งหมด แล้วตามมานะ